โนมัติอ่ามันง่ายดีเราเลือกได้หลายภาษานะครับผม ตอนนี้ก็รอให้คลิปเขาโหลดเสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้ผมยังตั้งเป็นแบบเขาเรียกว่า ส่วนตัวอยู่นะครับ แล้วทีนี้เราค่อยมา ตั้งตัวนี้ให้เป็นแบบไม่สาธารณะนะครับแต่ว่าเราต้องโหลดคลิปให้เสร็จให้เรียบร้อยตั้งชื่อคลิปให้เรียบร้อยนะครับ สร้างคำบรรยายนะครับแบบอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับให้มันโหลดก่อนเดี๋ยวจะทำขั้นตอนต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับให้กดคำว่าถัดไปนะครับ ตรงพวกนี้เราไม่ต้องไปกำหนดค่าอะไรมากมายนะครับจะลงวันที่หรือไม่ลงก็แล้วแต่นะครับ ก็กดถัดไปนะครับผม จากนั้นตรงคำว่า N เพิ่มการ์ดอะไรไม่ต้องนะครับเพิ่มคำบรรยายแล้วเราค่อยไปทำอีกที่หนึ่งนะครับเพิ่มคำบรรยายเนี่ยเดี๋ยวรอสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนอีกขั้นขั้นตอนหนึ่งให้ลงเสร็จก่อนนะครับถัดไปนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่งให้เขาตรวจนะครับลิขสิทธิ์ไม่พบปัญหา ทุกอย่างผ่านนะครับก็กดถัดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ การตรวจสอบเสร็จสมบูรณ์ไม่พบปัญหานะครับถัดไป นะครับตรงนี้นะครับอย่าเป็นสาธารณะนะครับ ไม่เป็นสาธารณะหรือให้เป็นส่วนตัวก่อนก็ได้นะครับผม อ่าหรือไม่เป็นสาธารณะนะครับไม่เป็นไรนะครับ ผมกำหนดให้เป็นส่วนตัวแล้วก็กดบันทึกนะครับผม บันทึก แล้วทีนี้พอบันทึกเสร็จแล้วนะครับให้เราไปสร้าง อ่า title นะครับคำบรรยายนะครับผม ให้เราสร้างให้เสร็จก่อนนะครับ จากนั้นมาคลิกนะครับตรงนี้รายละเอียดนะครับ ทีนี้เราจะไปสร้างซับ นะครับ เรามาดูที่คำบรรยายนะครับว่าคำบรรยายเขาสร้างขึ้นมาให้เราอัตโนมัติหรือเปล่านะครับ กดที่คำว่าเพิ่มนะครับดูนะครับปึ๊บรอสักครู่หนึ่ง ปึ้ม เพิ่มภาษา นะครับกดที่เพิ่มภาษา เลือกเป็นภาษา อังกฤษนะครับออ่างอังกฤษ สหรัฐนะครับ ซิงค์อัตโนมัตินะครับ ซิงค์อัตโนมัติ ดูคำบรรยายนะครับ นี่ครับมันจะมีคำบรรยายนี้ขึ้นมานะครับผม นะ จะมีคำบรรยายขึ้นมานะครับ ทีนี้เรากดเผยแพร่ดูนะครับผม ทีนี้เราสร้างให้เป็นเป็นอัตโนมัตินะครับ เราสร้างให้เป็นอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะ แล้วแต่ว่าใครจะ ทำได้ แบบไหนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้อง เราจะต้องไปแก้ไขนะครับหมายถึงว่าเราไปแก้มันมีคำบางคำที่มันไม่ถูกต้องนะครับผม สำหรับคำบรรยายนะครับครับเราควรจะมาเช็คดูนะครับ บางทีมันภาษาไทยของเราก็จริงแต่บางทีอาจจะผิดเพี้ยนไปก็ได้นะครับ ก็ยังไงก็ใครที่ทำซับนะครับ เรา เราทำเป็นภาษาไทยนี่แหละครับเวลาเราเผยแพร่ไปมันสามารถที่กำหนดเป็นภาษาอื่นได้ทั่วโลกนะครับผม เดี๋ยวผมจะเช็คภาษาก่อนเช็คคำผิดคำถูกก่อนนะครับเพื่อความชัวร์
ยู อาร์ แอล ของเราคือตัวนี้นะครับผม นโยบายของ AdSense ที่ควรทำ
นี่เห็นไหมครับตรงนี้ผิดเห็นไหมฮะ
นะครับเราสามารถ
accent accent ภาษาของเรา accent มันออกออกคำ มันเป็นคำไม่ถูกนะ เราไม่ใช่คนภาษาอังกฤษเนาะ accent S E N S E เห็นไหมครับเราต้องมาแก้ตรงนี้นะครับแก้ให้มันหมดทุกทุกอันเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมแก้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะกดเผยแพร่ให้ดู ตอนนี้ก็เพิ่มคำบรรยายเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะกดนะครับบันทึกฉบับ ร่างนะครับแล้วก็เผยแพร่เลยนะครับผม เผยแพร่ทีนี้นะครับมันยังอยู่ในโหมดส่วนตัวอยู่นะครับมันก็จะไม่ไปสู่สาธารณะนะครับ แต่จะเผยแพร่ ให้เราได้ดูในหน้า YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไป เพลย์ดูนะครับ คนอื่นจะไม่สามารถที่จะ คนอื่นไม่สามารถดูของเราได้นะครับเราจะดูได้คนเดียวนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองรันให้ดูนะครับว่ามันจะออกมา
สวัสดีครับ นี่คือช่อง
เป็นซับไตเติลด้วยครับ
ฟาร์มและสวนผสมผสานนะครับ ยู อาร์ แอล ของเราคือตัวนี้นะครับผม นโยบายของ AdSense ที่ควรทำนะครับ เราสามารถทำคลิปใหม่ที่สร้างสรรค์นะครับ ไม่ว่าจะทำช่องเกี่ยวกับคลิปอะไร เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรก็ช่าง เราควรจะทำแบบสร้างสรรค์นะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือวิดีโอสั้นที่รวมจากเว็บไซต์ พวกรูปภาพ คลิปต่างๆที่มีการสร้างมาแล้ว เราไม่ควรทำซ้ำแบบเดิมนะครับ หรือเอาเรื่องมาเล่า เอาเรื่องมาเล่าใหม่นะครับ
พอเราเสร็จตรงนี้แล้วให้เรานะให้เราปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับในนี้ ยู อาร์ แอล นะครับเราเข้ามาเลือกดู ยู อาร์ แอล ของคลิปตัวนี้นะครับ ให้เรากด play เลยนะครับ กด play นะครับ จากนั้นเราก็คลิกขวาแล้วก็คัดลอกของคลิปตัวนี้
สวัสดีครับ นี่คือช่องฟาร์มและสวน
จากนั้นนะครับให้เราไปที่หลังบ้านนะครับ เข้ามาที่ YouTube Studio นะครับ มาที่สร้างรายได้นะครับ เราก็คลิกเริ่มอุทธรณ์นะครับผม จากนั้นเราก็มาวาง ยู อาร์ แอล ของวิดีโอตัวนี้นะครับ วางเข้าไปนะครับ ไม่ใช่วิดีโอ อ๋อ พอดีตรงนี้เราต้องมากำหนดให้เป็นแบบคลิปนี้เราต้องมากำหนดให้เป็นไม่เป็นสาธารณะนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับผม อ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับ มันถึงจะมาวางตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้นะครับพอเราเสร็จแล้วเราก็มาอัปโหลดวิดีโอนะครับ ไม่เป็นสาธารณะนะครับ กดบันทึกนะครับผม รอสักครู่หนึ่งนะครับ ที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ใส่ซับไตเติลอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้รอสักครู่นะครับปึ๊บอ่ะเราโหลดมาแล้วนะครับ เมื่อกี้มันเป็นฉบับล่างอยู่ ตอนนี้ผมโหลดเรียบร้อยนะครับอ่าโหลดมาแล้วนะครับผมนะครับ ไม่เป็นสาธารณะนะครับอ่าทีนี้เรากด play ดูนะครับ กด play เสร็จแล้วเราก็สั่ง copy ตรงนี้เลยนะครับผมสั่ง copy นะครับอ่าพอได้ ยู อาร์ แอล ของลิงก์วิดีโอนี้แล้วนะครับ เราก็ไปที่คำว่าการสร้างรายได้นะครับ ทีนี้เราก็กดมาที่คำว่าเริ่มอุทธรณ์จากนั้นเราก็วางลิงก์นะครับ ยู อาร์ แอล ของวิดีโอเมื่อกี้นะครับ ที่เราก๊อปมาก็กดวางนะครับนะครับ มันไม่ขึ้นแดงแล้วนะครับ เมื่อกี้เราแค่ฉบับล่าง เพราะว่าเราทำซับไตเติลนะครับ ตอนนี้เราวางจากนั้นเราก็กดส่งนะครับ กดส่งแล้วก็รอนะครับ มีแต่รออย่างเดียวว่าเจ้าหน้าที่ YouTube เขาจะมาประเมินวิเคราะห์นะครับ มาแก้แล้วก็มา วินิจฉัยให้เรานะครับ เขาจะหาวิธีการนะครับ แก้ปัญหาเกี่ยวกับ ช่องของเราโดนปิดสร้างรายได้ ที่เรายื่นคลิปมาอุทธรณ์นี้ว่าห้องเราจะผ่านหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับ ผมกดเลยนะครับ กดส่งปึ้ม นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะรู้ว่าเรากดเข้ามานะครับ ส่งการอุทธรณ์ของคุณแล้วนะครับ บอก ทีนี้ก็บอกว่า เราจะ เดี๋ยวผมขยายมาแป๊บหนึ่ง ขยายนะ เราจะตรวจสอบการอุทธรณ์และติดต่อกลับภายใน สิบสี่ วัน โปรดทราบว่า หากคุณลบวิดีโอใดๆ หลังจากได้รับ การตรวจสอบ ช่อง เราจะตรวจสอบการอุทธรณ์ของคุณไม่ได้ ก็หมายถึงว่า ขณะที่ เรากดรับทราบปุ๊บนะครับ แล้วเรามาคลิกว่าเอ้ย ตอนที่ก่อนที่เราจะยื่นอุทธรณ์เนี่ย มันมีคลิปบางคลิป ที่เราลืมลบนะครับ พอเรามาลบทีหลังมันไม่ได้นะครับ ก่อนที่เราจะยื่นอุทธรณ์เราต้องมาเลือกมาลบตัวไหนที่ว่ามันน่าจะเป็นการซ้ำนะครับ หรือเราไปเอารูปภาพคนอื่นมาเอาอะไรของคนอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนั้นน่ะเราทำทำเสร็จแล้วเราค่อยมายื่นอุทธรณ์นะครับ แต่พอยื่นแล้วเราจะมาลบทีหลังจบเลยครับไม่ได้นะครับ พอเรายื่นเสร็จแล้วก็ไม่ได้นะครับ ทีนี้เขาก็จะบอกให้เรารอนะครับ วันนี้เวลานี้นะครับ ดูวันที่นะครับ ยี่สิบสองจุดห้าสาม วันที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก นะ ดูนะครับว่าผมยื่นไปมันจะทำการแก้ไขนะครับ เจ้าหน้าที่จะมาแก้ไขให้เราภายใน สิบสี่ วันจริงไหม หรือเร็วกว่านั้น หรือช้ากว่านั้น หรืออาจจะกลางๆนะนะมามาเรียนรู้นะครับไปด้วยกันนะครับ ผมแนะนำแนะแนวได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งรอจน จนเขาแจ้งมา ผมก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาวันใหม่เป็นวันที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาที เดี๋ยวเราจะลองมาเช็คดูนะครับว่าวันนี้เป็นยังไงนะครับ แต่ตามปกติแล้วทางนี้จะแจ้งมาบอกว่า สิบสี่ วันใช่ไหมครับ เราลองกดเข้าไปดูนะครับผม จะเป็นยังไง ถ้ามันเป็นอย่างนี้แสดงว่า สร้างรายได้นะครับ ทาง YouTube นะครับปล่อยให้เราสร้างรายได้ขึ้นมาแล้วนะครับ ลองมาดูหน้า ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ยินดีด้วย นะครับฟาร์มและสวนผสมผสานคุณได้เป็นพาร์ทเนอร์ YouTube แล้วนะครับ ก็ใช้เวลาทำประมาณหนึ่งวันนะครับยังไม่ถึงหนึ่งวันเลยนะครับผมแต่ทาง YouTube นะครับแจ้งมาว่าสิบสี่วัน แต่ถ้าหากว่าเราทำถูกต้องนะครับเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเราก็จะผ่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่โปรแกรมพาร์ทเนอร์ YouTube ในฐานะพาร์ทเนอร์ YouTube คุณจะทำสิ่งต่อไปนี้นะครับเขาก็จะเขียนบอกเราเราก็เราก็มีแต่ทำตามนะครับเริ่มนะครับแล้วก็กดคำว่าเริ่มนะครับผม กดว่าเริ่ม มันจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับนะ ผมขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผมจะได้มองเห็นชัดเจนนะครับ ตั้งค่าให้เสร็จนะครับโฆษณาก็คือเวลา เราสร้างรายได้มันจะมีโฆษณานะครับเนี่ยตรงนี้ดูตรงนี้ด้วยนะครับการอุทธรณ์ล่าสุดของคุณผ่านแล้วสร้างรายได้ วิดีโอต่อเลยนะครับแล้วก็กดตรงนี้พอกดตรงนี้มาปุ๊บมันจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ แล้วก็กดตั้งค่าให้เสร็จสิ้นนะครับ เริ่มต้นใช้งานนะครับกดเลย ตรวจสอบนะครับ เราจะโฆษณา ต้นคลิปกลางคลิปท้ายคลิปแล้วก็คลิกให้หมดเลยนะครับผม นะ แบบข้ามแบบไม่ข้ามแบบอะไรแล้วก็จัดการให้หมดเลยถัดไป นะครับ นี่ตัวอย่างนะครับแล้วก็ดู วิดีโอที่อยู่ทั้งหมดเรากดเลยหรือฉันจะเลือกวิดีโอไม่ต้องไม่ต้องเลือกนะกดเลยทั้งหมดเลยนะครับผม กดทั้งหมดเลยสร้างรายได้จากวิดีโอทั้งหมดกดเลยตึม รอสักครู่หนึ่งนะครับตรงนี้มันจะขึ้นมาใช้งานอยู่นะครับ พรึบเสร็จแล้วหนึ่งอันนะครับ ต่อไปโฆษณา feed short นะครับ ดูโฆษณา feed short นะครับ ตัวนี้ทำแล้วนะครับ สมาชิก ตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะตั้งหรือไม่ตั้งอันนี้ Super Chat นะครับ กด Super Chat นะครับ กดสมัครนะครับ Super Chat Super Sticker Super Thanks เอาให้หมดเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม คือทุกอย่างเราสามารถเข้ามากดสร้างรายได้ของเราได้เลยนะครับทีนี้วิดีโอทุกอย่างนะครับ นะครับมันยังเปิดไม่หมดนะครับกำลังเปิดอยู่นะครับ กดเปิดทุกอันเลยนะครับ กดเปิดให้หมดทุกอันเลยนะครับ
คลิปส่งอุทธรณ์ลบไปครับลบ ลบนะครับ โอเคนะครับทุกอย่างที่เราทำมาทั้งหมดนะครับ คือขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่เราจะอุทธรณ์นะครับถ้าหากว่าเราไม่อุทธรณ์นะครับมันก็จะใช้เวลา ถึงสิ้นเดือนนะครับสามสิบเอ็ดพฤษภาคม เราถึงจะมากดสมัครเป็นอ่า YouTube อ่า พาร์ทเนอร์ YouTube ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็ใช้เวลานานถ้าหากว่าเราทำอย่างนี้นะครับผ่านแน่นอนครับรับรองไม่มีปัญหาแน่นอน นะครับยังไงผมก็มาแนะนำให้เป็นตัวอย่างสำหรับเพื่อนๆนะครับผม ก็ยังไงก็ลองทำดูนะครับ นะครับท่านก็จะเปิดสร้างรายได้ได้ปกตินะครับผมยังไงก็มาลองทดสอบดูตามที่ผมได้แนะนำไปนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะพอเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ